ชายชรามแอมยื่นถ้วยของเงินหน้าบ้าน ใครจะคิดว่าเขาคือพ่อของแฟน และสิ่งที่เขาทำหลังถูกเมินเฉย จะเปลี่ยนชีวิตของหญิงสาวคนนี้ไปตลอดกาล พ่อสามีปลอมเป็นขอทานทดสอบว่าที่ลูกสะใภ้และจุดจบที่คาดไม่ถึง ยามเช้าของฤดูหนาว ลมเย็นพัดผ่านซอยเล็กๆในหมู่บ้านเงียบสงบ แสงแดดอ่อนๆตกกระทบลงบนทางเดินซีเมนต์แตกร้าว เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วตัดกับความเงียบรอบข้าง หญิงสาวชื่อมีนา แต่งตัวเรียบร้อยในชุดเรียบง่าย ถือถุงอาหารเพื่อไปเยี่ยมบ้านแฟนหนุ่มครั้งแรก หัวใจเธอเต้นแรง ทั้งจากความตื่นเต้น และความกังวลว่าจะทำตัวดีพอหรือไม่ เมื่อเดินเข้าใกล้หน้าบ้าน เธอสังเกตเห็นชายแก่สภาพมอมแมม นั่งอยู่ริมรั้ว มือสั่นๆยื่นถ้วยข้าวเปล่ามา ขอเศษเงินหน่อยลูก เสียงแหบพร่าของชายคนนั้นเอ่ยขึ้น มีนามองเขา กลิ่นตัวของชายแก่โชยเข้าจมูก ผสมกับกลิ่นสาบเก่าๆของเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่น เธอลังเล ดวงตาเต็มไปด้วยความเวทนา แต่เธอกลับพูดเบาๆ ว่า ขอโทษค่ะหนูไม่มี แล้วรีบเดินผ่านไปโดยไม่หันกลับมา พอถึงประตูบ้าน เธอยกมือไหว้หญิงวัยกลางคน ซึ่งคือแม่ของแฟน ทั้งสองพูดคุยกันอย่างอบอุ่น แต่แล้วประตูอีกบานเปิดออกช้าๆ ชายสูงวัยในชุดเรียบร้อยเดินออกมา ใบหน้าเขาคุ้นตา มีนาชะงัก หัวใจเธอเต้นแรงอย่างประหลาด ชายคนนั้นคือคนเดียวกับชายขอทานหน้าบ้าน แต่ตอนนี้เขายืนตัวตรง แววตาคมกริบมองตรงมาที่เธอ หนูมีนาใช่ไหม เสียงของเขานุ่มลึก แต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอหนาวสันหลัง แม่ของแฟนยิ้ม นี่คือคุณพ่อของต้น เขาอยากรู้จักว่าที่ลูกสะใภ้ให้ลึกกว่าคำพูด มีนาเงียบ เหงื่อผุดเต็มหน้าผากแม้อากาศจะเย็น ภายในใจเธอปั่นป่วน ภาพของชายขอทานที่เธอเมินเฉยย้อนกลับมาหนักหน่วง พ่อของต้นเดินเข้ามาใกล้ เขายิ้มแต่ไม่ใช่ยิ้มที่อ่อนโยน มันเป็นรอยยิ้มที่อ่านยาก เขานั่งลง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง บางครั้งการรู้จักนิสัยคนจริงๆ ต้องดูในวันที่เขาไม่รู้ว่ากำลังถูกมอง เสียงของเขาเหมือนมีแรงกดดัน หัวใจมีนากระตุก เธอกำลังจะอธิบาย แต่น้ำเสียงของเขากลับแทรกขึ้นอีก ลูกชายฉันมีนิสัยช่วยเหลือคนยากจนเสมอ ฉันแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงข้างเขาจะเป็นแบบเดียวกันไหม ประโยคนั้น แทงใจเธออย่างจัง เธอรู้สึกเหมือนพื้นข้างใต้กำลังจะพังลง ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกไป เสียงประตูดังขึ้นอีกครั้ง แฟนหนุ่มของเธอเดินออกมาพร้อมกับสีหน้าเคร่งเครียด เขาหยุดมองทั้งสามคน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งในทันที ให้ฉันดำเนินต่อจากตรงนี้ไหม แฟนหนุ่มของมีนา ชื่อของเขาคือต้น เขายืนอยู่ตรงประตู ใบหน้าของเขานิ่งสงบแต่แฝงด้วยความตึงเครียดที่ชัดเจน สายตาของเขาไล่มองพ่อ มองแม่ แล้วหยุดอยู่ที่ใบหน้าของมีนา พ่อ ต้นพูดเบาๆแต่หนักแน่น พ่อไม่ควรทำแบบนี้กับมีนา บรรยากาศเงียบ แม้แต่เสียงลมหรือเสียงนกก็เหมือนจะหายไป พ่อของต้นยังนั่งนิ่ง ไม่ตอบ เพียงยิ้มบางๆเหมือนกำลังฟัง ต้นเดินเข้ามาใกล้ หยุดยืนตรงหน้าพ่อ แล้วหันไปทางมีนา มีนาไม่สมควรถูกทดสอบแบบนั้น พ่อแค่ เสียงพ่อดังขึ้นอย่างเรียบเฉย อยากรู้ว่าคนที่จะเข้ามาในครอบครัวเราเป็นคนยังไงจริงๆ แล้วพ่อได้คำตอบหรือยัง ต้นถามเสียงเรียบ พ่อพยักหน้า ได้แล้ว แล้วเขาหันกลับไปมองมีนา ใบหน้าไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความโกรธ แต่กลับนิ่งสนิทจนเยือกเย็น ฉันไม่ได้คาดหวังให้เธอโยนเงินใส่ฉัน เขาพูดช้าๆ แต่แค่คำพูดที่เธอใช้ท่าทีที่เธอมี มันไม่ใช่ความเมตตา มีนายืนตัวแข็ง มือเธอกำถุงของขวัญแน่นจนสั่น ในอกของเธอเหมือนมีบางอย่างร้าวลึก คำพูดของพ่อแฟนกรีดผ่านหัวใจเธออย่างเฉียบคม ต้นขยับตัวเข้าไปใกล้เธอ มือของเขาจับมือเธอไว้แน่น พ่อ เขาหันไป แล้วถ้าพ่อเป็นขอทานจริงๆล่ะ เราจะตัดสินใครจากการที่เขาเหมือนพ่อในชุดมอมแมมหรือไม่ หรือเราควรมองภาพกว้างกว่านั้น แม่ของต้นเงียบไป เธอเพิ่งเริ่มรู้สึกถึงความรุนแรงของสถานการณ์ มีนาอาจไม่ได้ยื่นเงินให้พ่อ ต้นพูดต่อ แต่เธอไม่ได้ดูถูกพ่อ เธอแค่กลัว คนแปลกหน้าในซอยเปลี่ยวอาจเป็นภัยมากกว่าคนขอความช่วยเหลือ พ่อของต้นไม่ตอบ แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนเล็กน้อย ต้นหันกลับมามองมีนาอีกครั้ง มีนา เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง เธอไม่ต้องรู้สึกผิด ฉันรู้จักเธอดี เธอเป็นคนดีไม่ใช่เพราะเธอให้เงินคนอื่น หรือพูดเพราะตลอดเวลา แต่เพราะเธอมีหัวใจที่จริงใจ ดวงตาของมีนาร้อนเผา น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจ แต่เป็นความรู้สึกที่ถูกเข้าใจ ในเวลาที่ทุกอย่างกำลังพัง พ่อของต้นถอนหายใจ เสียงนั้นดังชัดท่ามกลางความเงียบ เขาลุกขึ้นยืน ช้าๆและมั่นคง บางทีฉันอาจใช้วิธีผิด เขาพูดด้วยเสียงที่ต่ำลง ฉันเคยถูกคนหลอกในอดีต เคยให้ลูกชายของฉันต้องเสียใจเพราะผู้หญิงที่ดูดีแต่เปลือกนอก ฉันเลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก เขาหันมามองต้น แล้วหันไปมองมีนา ฉันขอโทษ คำพูดนั้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว น้ำเสียงของเขาจริงใจ มีนาตกใจ ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะยอมเอ่ยคำขอโทษ ต้นพยักหน้า บรรยากาศเริ่มอ่อนลง แม่ของต้นยิ้มออก พอได้แล้วทั้งสามคนเดี๋ยวของกินจะเย็นหมด เธอชวนทุกคนเข้าไปในบ้าน และเริ่มเตรียมอาหารที่มีนาเอามาฝาก เวลาผ่านไป แต่เรื่องราวในเช้าวันนั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในหัวใจของทุกคน หลังจากมื้ออาหาร พ่อของต้นเรียกมีนาออกมาคุยตามลำพังที่ระเบียง หนูมีนา ฉันอยากจะบอกว่าถึงแม้วันนี้หนูจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ฉันหวัง แต่หนูกลับได้แสดงให้ฉันเห็นอีกอย่างหนึ่งแทน ความอดทนและการเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่หนี เขาหยุดพูด แล้วมองไปยังสวนหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยแสงแดดอุ่น คนที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างถูกเสมอ แต่คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้และยืนเคียงข้างเราเมื่อเราต้องเผชิญความจริง เขาหันกลับมามองมีนา แล้วยื่นมือมาให้เธอจับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรา มือที่หยาบกระด้างจากการทำงานหนัก แต่นุ่มนวลในสัมผัสนั้น มีนาเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน แล้วเธอก็พยักหน้า ใจของเธออุ่นขึ้นอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน จบสิ้นเช้าวันนั้น มีนารู้ว่าเธอไม่ได้แค่ผ่านบททดสอบ แต่เธอได้เปลี่ยนใจของคนหนึ่งคน และบทเรียนของวันนั้น จะติดอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต เพราะบางครั้ง ความเมตตาไม่ได้วัดจากสิ่งที่ให้ แต่วัดจากหัวใจที่เปิดกว้าง และเมื่อเราตัดสินใครจากเสี้ยววินาทีเดียว เราก็อาจพลาดคนที่ควรค่า ที่สุดในชีวิตเราไปตลอดกาล หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่ยาวขึ้น ใกล้ 7,000 คำ เพื่อใช้เป็นสคริปต์เสียงหรือนิยายตอนยาวฉันสามารถขยายให้ได้อย่างละเอียด พร้อมฉากย้อนอดีตบทสนทนาในเชิงลึก และบทเรียนเพิ่มเติมด้วยไหม หลังจากวันนั้น ชีวิตของมีนาเหมือนเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นคนสำคัญในครอบครัวของต้น แม่ของต้นชวนเธอมาทำกับข้าว พ่อของต้นพูดคุยกับเธอบ่อยขึ้น บรรยากาศอบอุ่น เสียงหัวเราะในโต๊ะอาหารทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้บ้านหลังใหม่ แต่ในมุมหนึ่งของบ้าน ยังมีบางอย่างแปลกไป บางคืน มีนาตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านหน้าห้อง เธอลุกขึ้น เปิดประตูออกไปช้าๆ แสงไฟจากห้องครัวส่องลอดใต้ประตูออกมา เธอเดินไปใกล้ ในห้องนั้น พ่อของต้นนั่งอยู่คนเดียว เขาไม่ได้เห็นเธอ เขากำลังนั่งดูรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง รูปนั้นซีดเกือบจะมองไม่ชัด แต่เธอเห็นว่าเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาคล้ายต้นอย่างไม่น่าเชื่อ มีนาขยับถอย กลับเข้าห้อง หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ วันต่อมา เธอถามต้นถึงผู้หญิงในรูป ต้นเงียบไปนาน ก่อนจะพูดช้าๆ เธอคือพี่สาวของฉัน ชื่อของเธอคือเมษา เธอหายตัวไปเมื่อ3 ปีก่อน มีนาตกใจ เรื่องนี้ไม่เคยมีใครเล่าให้เธอฟังมาก่อน หายไป เธอทวนคำอย่างไม่อยากเชื่อ ต้นพยักหน้า แววตาเศร้า อยู่ๆวันหนึ่งเธอก็ออกจากบ้านแล้วไม่กลับมาอีกเลย เราตามหาเธอทุกทาง แจ้งความ ไปถามเพื่อน จนกระทั่งตำรวจบอกว่าอาจเป็นคดีคนหายธรรมดา แต่พ่อไม่เคยเชื่อ เขายืนยันว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล จากวันนั้น มีนาเริ่มสังเกตพ่อของต้นมากขึ้น เขายังคงดูนิ่ง สุขุม แต่บางครั้งสายตาเขาจะหลุดลอย มองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนกำลังค้นหาใครสักคนอยู่เสมอ จนวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตอนค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ฝนตกหนัก มีนาออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย ขากลับ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เสื้อผ้าเปียกโชก ผมยาวพันกัน หน้าตาซูบซีดจนแทบไม่เหมือนคน แต่สิ่งที่ทำให้มีนาแทบหยุดหายใจ คือแววตาของหญิงคนนั้น มันเหมือนต้น ราวกับเป็นคนในสายเลือดเดียวกัน เธอรีบวิ่งเข้าไปหา ขอโทษนะคะ คุณชื่อเมษาหรือเปล่า หญิงคนนั้นชะงัก ก่อนจะหลบตา ไม่พูดอะไร มีนาโทรหาต้นทันที ไม่กี่นาทีต่อมา ต้นกับพ่อขับรถมาถึง เมื่อพ่อของต้นเห็นผู้หญิงคนนั้น เขาแทบล้มทั้งยืน น้ำตาไหลทันที ต้นเข้าไปพยุงเธอ พี่เมษา พี่จริงๆใช่ไหม หญิงคนนั้นร้องไห้ เหมือนเด็กหลงทางกลับบ้าน หลังจากพาเธอกลับมาที่บ้าน ใช้เวลาหลายชั่วโมง ก่อนที่เธอจะเริ่มพูดออกมา หนูหนีไปเองค่ะ เสียงของเมษาสั่น ดวงตาแดงก่ำ หนูโดนบังคับให้แต่งงานกับคนที่หนูไม่ได้รัก เขารวย เขามีอำนาจ แต่เขาทำร้ายหนู หนูพยายามบอกพ่อแต่ไม่มีใครเชื่อ คืนนั้นหนูเลยหนีออกมา ไปอยู่กับเพื่อนที่ต่างจังหวัด เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชีวิต แต่พอเพื่อนหนูแต่งงานไปต่างประเทศ หนูก็ไม่มีที่ไปอีกแล้ว เลยกลับมา หวังแค่ได้เห็นบ้านสักครั้ง บรรยากาศในห้องเงียบกริบ พ่อของต้นนิ่ง มือกำแน่น ดวงตาสั่นระริก เขาเอ่ยเสียงเบา พ่อขอโทษ ที่วันนั้นไม่ฟังหนู พ่อผิดเอง เมษากอดพ่อแน่น เสียงร้องไห้ของทั้งสองคนดังก้องไปทั่วบ้าน ต้นเดินออกมาที่ระเบียง มีนาเดินตามไปเงียบๆ เขาหันมามองเธอ ถ้าวันนั้นไม่มีเธอ เราคงไม่ได้เจอพี่เมษาอีกเลย เธอเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆ มีนายิ้มบางๆ เธอไม่รู้จะพูดอะไร เพียงแค่รู้สึกอบอุ่นในใจอย่างล้นๆ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พ่อของต้นไม่เคยทดสอบใครอีกเลย เขาเรียนรู้ว่า ความจริงใจของคน ไม่สามารถวัดได้ด้วยบททดสอบที่เสแสร้ง แต่ต้องดูจากวิธีที่เขาเผชิญกับสถานการณ์จริง ด้วยหัวใจของมนุษย์จริงๆ บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีเสียงหัวเราะ เสียงของครอบครัว และความรักที่เต็มไปด้วยบทเรียนของอดีต และมีนา ไม่ใช่แค่ว่าที่ลูกสะใภ้อีกต่อไปแต่เธอคือสะใภ้ที่เปลี่ยนชะตาทั้งตระกูล หลังจากเมษากลับมา บ้านทั้งหลังเหมือนเปลี่ยนไปอีกครั้ง แม่ของต้นใช้เวลาอยู่กับเมษามากขึ้น พวกเธอนั่งคุยกันทุกเย็น เหมือนพยายามตามเก็บเศษเสี้ยวของอดีตที่หายไปนาน ต้นกับมีนาเริ่มวางแผนเรื่องแต่งงาน แม้ความทรงจำของคืนนั้นจะยังหลงเหลืออยู่ แต่ทุกคนก็พยายามเดินต่อ มีนาเข้าใจแล้ว ว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่คือการเรียนรู้รับมือและให้อภัย แต่วันหนึ่ง ขณะที่มีนากำลังทำความสะอาดห้องของเมษา เธอเจอสมุดบันทึกเล่มเล็กๆใต้เตียง หน้าปกซีดจาง มุมกระดาษขาดยุ่ย แต่ข้างในเต็มไปด้วยลายมือที่บีบคั้นหัวใจ วันที่ 12 มีนาคม เขาตามมาที่บ้านอีกแล้ว ฉันไม่รู้จะบอกใครได้ยังไง พ่อไม่ฟัง แม่เงียบ ต้นยังเด็กเกินไป ฉันเลยต้องเก็บไว้คนเดียว วันที่ 18 เมษายน เขาขู่จะเผาบ้านถ้าฉันไม่ไปหา ฉันไม่รู้ว่าความเงียบของพ่อคือไม่รู้หรือแค่ไม่อยากรับรู้ ฉันเหนื่อยมากจริงๆ วันที่ 7 พฤษภาคม คืนนี้ฉันจะไป ไปให้ไกลที่สุด ถ้าฉันตาย ก็ขอให้ทุกคนรู้ว่าฉันเคยพยายามแล้ว จริงๆ มีนานั่งอ่านอยู่นาน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอไม่กล้าบอกเมษา ไม่กล้าบอกต้น แต่เธอรู้ว่ามีบางอย่างยังไม่จบ วันถัดมา มีนาเอาสมุดนั้นให้พ่อของต้น เขานิ่งงัน มือลูบปกสมุดเบาๆเหมือนกำลังสัมผัสหัวใจของลูกสาวที่หายไป พ่อรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครไหมคะ คำถามของมีนาเหมือนลมหนาวตัดผ่าน พ่อของต้นเงยหน้าขึ้น แววตานิ่ง รู้ เขาหยุดพูด เสียงของเขาแหบ เขาเป็นคนมีอำนาจ มีเส้นสายในท้องถิ่น ตอนนั้นพ่อพยายามไม่เชื่อ พ่อกลัวเรื่องมันจะใหญ่ แต่ตอนนี้พ่อไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เขาหยิบโทรศัพท์ โทรหาเพื่อนเก่าซึ่งเป็นอดีตตำรวจ วันถัดมา รถตู้สีเทาคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้าน ชายวัยกลางคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังเดินลงมา เขาไม่พูดมาก เพียงยื่นซองเอกสารให้พ่อของต้น ในนั้นคือรูปถ่าย ชื่อ ทะเบียนรถ และที่อยู่ของชายคนหนึ่ง เขากลับมาอยู่ในจังหวัดนี้แล้ว เสียงตำรวจพูดเรียบๆ แล้วดูเหมือนจะกลับมาหาผู้หญิงในรูปอีกด้วย พ่อของต้นนิ่งไปนาน แล้วพูดว่า ครอบครัวฉันจะไม่มีใครต้องกลัวอีก เย็นวันนั้น เขาเรียกทุกคนมานั่งพร้อมกัน มีนา ต้น เมษา แม่ คืนนี้ฉันจะไปหาผู้ชายคนนั้น เสียงเขาเด็ดขาด ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปิดบาดแผลที่มันเปิดคาไว้มานานหลายปี ฉันจะพูดกับเขา ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ที่เคยเงียบเกินไป เมษานั่งนิ่ง มือเธอกำชายเสื้อแน่น พ่อจะไปคนเดียวไม่ได้ ฉันอยากไปด้วย ทุกคนตกใจ ต้นพยายามห้าม แต่เมษามั่นคง ฉันหนีเขามานานพอแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องมองเขาในตา สถานที่นัดพบคือคาเฟ่เก่าริมแม่น้ำ ฝนโปรยบางๆทำให้บรรยากาศหนาวเย็น มีนานั่งรออยู่ในรถ ต้นนั่งข้างๆ เมษาและพ่อของต้นเดินเข้าไปด้านใน ชายคนนั้นนั่งรออยู่แล้ว หน้าตาไม่เปลี่ยน ยังคงมีรอยยิ้มที่บีบคั้นเหมือนเดิม เขาหัวเราะเมื่อเห็นเมษา ในที่สุดก็คิดถึงฉันสินะ เมษานั่งลง นิ่ง พ่อของต้นมองชายคนนั้นด้วยสายตาเยือกเย็น ฉันมาเพื่อฟังคำขอโทษ เสียงของเขาหนักแน่น ชายคนนั้นหัวเราะ ขอโทษ ฉันไม่เคยเสียใจอะไรเลย ประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เมษาลุกขึ้น ดวงตาเธอแดง งั้นฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น และกดเล่นเสียงที่บันทึกไว้ ในนั้นคือเสียงของชายคนนั้น เสียงข่มขู่ เสียงหัวเราะเหยียด ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนที่นั่งอยู่โต๊ะถัดไป ก็ลุกขึ้นแสดงตัว ชายคนนั้นหน้าซีด นี่มันกับดักเหรอ เมษามองเขาตรงๆ ไม่ใช่กับดัก แต่มันคือความยุติธรรมที่คุณเคยหนี เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือ ชายคนนั้นยังคงตะโกน แต่ไม่มีใครฟังเขาอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไป ชีวิตเริ่มกลับสู่ความสงบ เมษาเริ่มไปทำงาน เริ่มพบปะผู้คนอีกครั้ง เธอมีรอยยิ้มที่แท้จริง พ่อของต้นเปลี่ยนไป จากชายที่แข็งกระด้าง กลายเป็นคนที่พูดน้อยแต่เข้าใจมาก เขาไม่ทดสอบใครอีก ไม่ตัดสินจากเปลือก แต่ดูจากหัวใจ งานแต่งของมีนาและต้นจัดขึ้นในวันฟ้าใส ทุกคนร่วมมือกันจัดงาน แม้ไม่มีความหรูหรา แต่มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น เมษาเป็นคนถือช่อดอกไม้ให้มีนา ก่อนส่งเธอขึ้นเวที เธอกระซิบเบาๆ เธอไม่ได้เป็นแค่ภรรยาของน้องชายฉัน แต่เธอคือคนที่ช่วยฉันรอดจากอดีต ขอบคุณนะมีนา มีนายิ้ม น้ำตาเธอไหลอย่างเงียบๆ เพราะวันนี้ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้แค่ได้สามีที่รัก แต่ได้ครอบครัวที่เธอเลือกเอง ในมุมหนึ่งของภาพงานแต่ง มีรูปครอบครัวสี่คนยืนด้วยกัน และในนั้น พ่อของต้นยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีการเสแสร้ง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพราะทุกคน ผ่านความไม่สมบูรณ์แบบมาด้วยกัน หลังจากงานแต่งงาน ชีวิตคู่ของมีนาและต้นเริ่มต้นท่ามกลางแสงแดดยามเช้าในบ้านหลังเดิม เธอย้ายเข้ามาอยู่เต็มตัว และทุกวันก็มีบางสิ่งให้เธอเรียนรู้ ต้นตื่นเช้าเสมอ เขายังดูแลสวนหลังบ้านอย่างเงียบๆ ในขณะที่มีนาใช้เวลาในครัวกับแม่สามี เธอเริ่มเรียนรู้เมนูใหม่ที่เธอไม่เคยทำ กลิ่นของข้าวสวยหอมและพริกแกงสด กลายเป็นกลิ่นประจำบ้าน ส่วนเมษา หลังจากเหตุการณ์คาเฟ่ เธอใช้เวลาอยู่กับตัวเองหลายเดือน แต่ในที่สุดเธอก็สมัครเรียนคอร์สจิตวิทยาออนไลน์ เธอบอกว่าอยากเข้าใจผู้หญิงที่ผ่านเรื่องแบบเดียวกับเธอ และอยากช่วยคนที่ยังกลัวแบบที่เธอเคยเป็น มีนาแอบภูมิใจ ที่ผู้หญิงคนนี้กลับมายืนได้อีกครั้ง และไม่ใช่แค่ยืนแต่เดินต่อด้วยพลัง ค่ำคืนหนึ่ง มีนาและต้นนั่งอยู่ที่ระเบียง ลมเย็นพัดผ่าน ต้นนั่งถอดเสื้อคลุมวางหัวบนตักเธอ มีนา เขาพูดเบาๆ เราเคยคิดไหมว่าถ้าเธอไม่ยอมเดินเข้าไปในบ้านวันนั้น ชีวิตเราจะเป็นยังไง เธอยิ้ม อาจจะมีคนอื่นที่นั่งตรงนี้แทนฉันก็ได้ ต้นส่ายหัว ไม่มีใครแทนเธอได้ เพราะเธอเป็นเหตุผลที่ครอบครัวนี้รอด มีนายิ้มเงียบๆ เธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เธอรู้ว่าเธอซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมาตลอด คืนนั้นเธอนอนหลับอย่างสงบ แต่เช้าตรู่ของวันถัดมา เสียงโทรศัพท์ปลุกเธอจากฝัน เป็นสายจากโรงพยาบาล พ่อของต้น ล้มหมดสติขณะตัดไม้ในสวน เส้นเลือดในสมองตีบเฉียบพลัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ต้นขับรถด้วยมือที่สั่น เมษานั่งเงียบทั้งทาง มีนาอธิษฐานในใจไม่หยุด เมื่อไปถึง พ่อยังไม่ฟื้น นอนนิ่งในห้อง ICU ใบหน้าที่เคยเข้มแข็งดูอ่อนแรงอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หมอบอกว่า เขาอาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวนาน และมีโอกาสฟื้นกลับมาได้เพียงบางส่วน ช่วงเวลานั้น บ้านทั้งหลังเหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง มีนารับหน้าที่ดูแลบ้านแทนพ่อ ต้นต้องวิ่งทั้งงานทั้งโรงพยาบาล เมษาใช้เวลาอ่านหนังสือให้พ่อฟังข้างเตียง หลายสัปดาห์ผ่านไป วันหนึ่ง ในช่วงสายอากาศแจ่มใส เสียงกรอบแกรบเบาๆดังจากห้องข้างเตียง ต้นกับมีนาหันไปมอง นิ้วมือของพ่อ ขยับเล็กน้อย ตามด้วยเสียงครางในลำคอ แล้วเปลือกตาเขาค่อยๆเปิดออก ทั้งสองรีบเข้าไปหา พ่อ เขากระพริบตาช้าๆ ริมฝีปากขยับน้อยๆ พูดคำแรกออกมาเบาๆ ว่า น้ำ มีนาหยิบแก้วน้ำ ค่อยๆป้อนอย่างระวัง เขาดื่มเพียงนิด แต่แววตาของเขาเริ่มมีชีวิต หลายเดือนต่อมา พ่อกลับมาบ้าน แม้จะพูดช้า เดินไม่ถนัด แต่เขายังพยายามฝึกทุกวัน มีนาเป็นคนอยู่ข้างเขาตลอด เวลาป้อนข้าว พาเดิน เช็ดตัว เขามักจับมือเธอไว้แน่น วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเช็ดหน้าผากเขา เขากระซิบเบาๆ มีนา ขอบใจที่ไม่หนี เธอยิ้ม หนูไม่ใช่คนหนีข้าพ่อ หนูแค่เป็นคนที่เลือกจะอยู่กับคนที่มีความหมายกับหนู วันเวลาผ่านไป ลูกของมีนาและต้นลืมตาดูโลก ชื่อของเขาคือเมษา ตามชื่อลูกสาวคนโตของบ้าน และเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ พ่อของต้นได้อุ้มหลานครั้งแรก ถึงแม้มือจะสั่น แต่เขาหัวเราะเบาๆขณะลูบแก้มหลาน เธอจะโตมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว บ้านนี้พ่อสัญญา หลายปีผ่านไป เด็กหญิงเมษาโตขึ้นอย่างสดใส บ้านหลังเก่าที่เคยเงียบ ตอนนี้มีเสียงหัวเราะของเด็กวิ่งเล่นในสวน เสียงเล่านิทานจากคุณตา และกลิ่นหอมของขนมอบจากมือแม่ วันหนึ่ง เมษาถามแม่ว่า แม่คะทำไมคุณตาพูดช้าจัง มีนาหัวเราะเบาๆ เพราะตอนนั้นคุณตาล้ม แต่คุณตาสู้มากเลยลูก ถึงได้กลับมายิ้มให้หนูได้อีก เด็กน้อยพยักหน้า งั้นหนูจะกอดคุณตาบ่อยๆ และเธอก็ทำตามนั้น ในวันที่เงียบสงบอีกวันหนึ่ง พ่อของต้นนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขายื่นสมุดเล่มหนึ่งให้มีนา ช่วยเขียนให้พ่อหน่อย เธอเปิดสมุดนั้น หน้าแรกเป็นชื่อว่า ผู้หญิงที่เปลี่ยนบ้านหลังนี้ เขายิ้ม เรื่องของเธอ ของเมษา ของต้น มันไม่ควรหายไปกับลม มีนานั่งลงข้างเขา เปิดหน้าว่าง และเริ่มเขียนบันทึกชีวิต บทสุดท้าย คืนหนึ่ง ขณะฝนตกพรำ มีนาปิดสมุดที่เขียนเสร็จแล้ว เธอวางมันไว้บนโต๊ะไม้เก่า ข้างๆรูปถ่ายครอบครัว ในภาพนั้น มีรอยยิ้มของทุกคน รวมทั้งพ่อของต้น ที่ยิ้มอย่างสงบ วันถัดมา เขาจากไปอย่างเงียบๆ ในห้องนอน ใต้ผ้าห่มที่อบอุ่น ใบหน้าเขานิ่งสงบและมีรอยยิ้มจางๆ ในมือลูกสาว สมุดที่มีนาเขียนเสร็จเมื่อคืน ถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อไป เรื่องราวของพ่อสามีที่เคยปลอมเป็นขอทาน จบลงด้วยบทเรียนว่า ความเมตตาไม่ได้อยู่ในคำพูดหวาน แต่มันอยู่ในการกระทำเล็กๆที่เปลี่ยนใจคนได้ ตอนจบสำหรับวิดีโอ YouTube หลังจากร้านขอทานกับความรักเปิดขึ้น ผู้คนมากมายเดินทางมา ทั้งเพื่อดื่มกาแฟ ทั้งเพื่อฟังเรื่องเล่า และทุกคนที่นั่งลง มักจะจ้องไปที่เก้าอี้ไม้ตัวเก่า พร้อมคำถามว่า เขาเคยนั่งอยู่ตรงนี้จริงหรือ มีนายิ้มทุกครั้ง แล้วพูดเบาๆ ว่า ไม่ใช่แค่เคย แต่เขายังคงอยู่ที่นี่เสมอ เสียงลมพัดผ่าน เหมือนเสียงหัวเราะของชายชราที่เคยปลอมเป็นขอทาน เพื่อทดสอบใจใครบางคน และในท้ายที่สุด ก็เปลี่ยนหัวใจของทุกคนในบ้านตลอดไป